อำเภอศรีราชา นับเป็นอำเภอที่โชคดีแห่งหนึ่งในประเทศไทยที่มีสถาบันการศึกษาที่น่าภาคภูมิใจที่จะมุ่งพัฒนาเด็กและเยาวชนให้เข้าถึงสัจธรรมความจริงของชีวิตให้เขาเหล่านั้นได้พัฒนาทุกมิติตามศักยภาพวุฒิภาวะและความสามารถมีความเป็นเลิศทางศิลปะวิชาการส่งผลต่อการดำเนินชีวิตที่ดีในวันข้างหน้า สถาบันดังกล่าวคงไม่ใช่อื่นไกล โรงเรียนเซนต์ปอลคอนแวนต์ศรีราชาเดิมชื่อวัจนครามเป็นโรงเรียนสตรีล้วนดำเนินการภายใต้จิตตารมณ์ของคณะเซนต์ปอลเดอะชาร์จเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ มีคติพจน์ว่าศึกษาดีมีวินัยใจเมตตาใฝ่หาคุณธรรมเลิศล้ำการงาน โรงเรียนดาราสมุทรศรีราชาเป็นโรงเรียนสหศึกษาดำเนินการภายใต้การบริหารงานของสังฆมณฑลจันทบุรีเปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นโรงเรียนราษฎร์แห่งแรกในอำเภอศรีราชามีคติพจน์ว่าวิชาเลิศเทิดคุณธรรมวินัยล้ำค้ำชูไทย โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาเดิมเป็นโรงเรียนชายล้วนและได้ปรับเป็นโรงเรียนสหศึกษาในปัจจุบันดำเนินการภายใต้จิตตารมณ์ของคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทยเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด มีคติพจน์ว่าความวิริยะอุตสาหะนำมาซึ่งความสำเร็จ ทั้งสามสถาบันได้ให้การศึกษาแก่นักเรียนตามหลักการศึกษาคาทอลิกคือการให้การศึกษาอบรม ซึ่งก่อให้เกิดการพัฒนาตนเพื่อให้เขาเจริญขึ้นเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการมีการสอดแทรกคุณธรรมในวิชาการต่างๆเน้นความมีระเบียบวินัยความสะอาดส่งเสริมนักเรียนที่เรียนดีและกิจกรรมด้านกีฬาตลอดจนประสานความร่วมมือกับชุมชนจนได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองตลอดมา
สวัสดีครับ คณะผู้บริหาร ทั้งสามโรงเรียน พ่อรู้สึกดีใจที่วันครู สามโรงเรียนของเรา มาครบรอบอีกครั้งหนึ่ง ขอชื่นชมยินดีกับคุณครู ที่ได้รับรางวัล มีความปรารถนา เพียงประการเดียว คืออยากให้คุณครูทุกท่าน ปฏิบัติงานอย่างมีความสุข ให้คุณครูมีสุขภาพ ที่แข็งแรงทั้งกายและใจ มีความรู้ความสามารถที่จะทำหน้าที่ของตน อย่างรับผิดชอบ และมีเป้าหมาย เพื่อ ความดี ความรู้ความเจริญเติบโตทั้งร่างกายและจิตใจของบรรดาลูกๆของเรา สิ่งที่จะทำให้คุณครูมีคุณค่า ก็คือการที่เรา ได้ ตระหนักว่าเราเป็นครู และคำว่าครูนี้ มีความหมายที่ลึกซึ้งมาก เพราะว่า จะเป็นทั้งคำสอน เป็นทั้งแบบอย่าง เป็นทั้งวิถีชีวิตที่ดำเนินไปทุกๆวัน ขอพระเป็นเจ้าได้อวยพร คณะผู้บริหารทั้งสามโรงเรียน คณะคุณครู บรรดาผู้ปกครอง และลูกๆของเรา ด้วยความรักและเคารพครับ
ในนามผู้บริหารโรงเรียนเซนต์ปอลคอนแวนต์ ขอร่วมแสดงความยินดีกับคุณครูที่ได้รับรางวัล ครูดีเด่นสามดาวบูรพาทุกท่านในวันนี้ เซอร์ขอชื่นชมคุณครูที่มีความภาคเพียร ปฏิบัติหน้าที่ครูจนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ซึ่งการเป็นครูนั้น มิใช่เพียงเป็นผู้สอนหนังสือให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้เท่านั้น แต่นั่นหมายถึงการอบรมสั่งสอนให้นักเรียนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยคุณธรรม มีจิตวิญญาณความเป็นครูอย่างแท้จริง สมควรได้รับการยกย่อง เซอร์ขอให้คุณครูธำรงรักษาคุณงามความดี และพัฒนาตนเองให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น สุดท้ายนี้ ขอพระพรจากพระผู้เป็นเจ้า พระแม่มารี และนักบุญเปาโล ได้โปรดประทานพระพรและปกปักรักษาคุณครูและครอบครัวตลอดไป
ครับเนื่องในโอกาสการจัดงานสามดาวบูรพานะครับในปีการศึกษานี้นะครับประเทศเองมีความยินดีนะครับที่ มีคุณครูของโรงเรียนนะครับทั้งสามโรงเรียนนะครับรวมสิบแปดท่านนะครับที่ได้รับรางวัล ครูดีเด่นสามดาวบูรพานะครับก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีนะครับกับผลงานที่ได้แสดง แล้วก็เป็นที่ประจักษ์กับทุกคนนะครับจนทำให้ได้รับรางวัลในครั้งนี้นะครับเชื่อมั่นว่านะครับรางวัลที่ได้รับนี้ก็คงจะเป็น เกียรติยศนะครับสำหรับการทำงานของคุณครูแต่ละท่านนะครับที่ได้ทุ่มเทการทำงานอย่างหนักตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้พยายามปฏิบัติตนตามหน้าที่ เป็นคุณครูที่ดีนะครับอบรมสั่งสอนนักเรียน นะครับอย่างเต็มความสามารถเป็นที่ประจักษ์กับทุกๆคน การได้รับรางวัลก็เป็นการสร้างเกียรติประวัติให้กับตนเองนะครับแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจทั้งของตนเองนะครับของครอบครัวและก็ของสถาบันด้วยนะครับในโอกาสนี้ก็ขอชื่นชมยินดีสำหรับผลงานและความสำเร็จที่ได้รับในครั้งนี้ขอพระแม่มารีนะครับขอพระเป็นเจ้านะครับได้โปรดอวยพระพรนะครับคุณครู ที่ได้รับรางวัลนะครับให้ประสบความสำเร็จในการงานนะครับแล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิต ในการเป็นครูนะครับที่จะต้องมีความเสียสละอย่างมากนะครับแล้วก็รักษาความดีนี้ให้มั่นคงตลอดไป
กล้วยไม้ออกดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไปเช่นนั้น แต่ออกดอกคราวใดงามเด่น งานสั่งสอนถูกปั้น เสร็จแล้วแสนงาม ต่อไปนี้ ขอเชิญท่านพบกับ ครูดีเด่นสามดาวบูรพา โรงเรียนดาราสมุทรศรีราชา คุณครูกุลพรภาชนะเกิดวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยแปด จบปริญญาตรีเอกปฐมวัยวิทยาลัยครูเชียงใหม่เป็นครูผู้สอนระดับปฐมวัยตลอดการทำงาน ยี่สิบแปด ปี ปัจจุบันเป็นครูประจำชั้นอนุบาล สองทับแปด ความภาคภูมิใจ รางวัลครูดีในดวงใจและรางวัลครูคุณภาพของโรงเรียนคาทอลิก คุณครูดวงพรเดือนขาว เกิดวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสาม จบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เริ่มทำงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ในตำแหน่งครูประจำชั้นและตามที่ได้รับมอบหมายและพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอกว่า ยี่สิบสอง ปี ปัจจุบันเป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ความภาคภูมิใจคือการเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการและวิจัยในชั้นเรียนโดยใช้ระบบกระบวนการไต่ตรองและการแก้ปัญหาเป็นรากฐานในการเรียนรู้ มาสเตอร์ชาตรีสายพรหมเกิดวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยเก้า จบปริญญาตรีวิทยาลัยครูฉะเชิงเทราตลอดการทำงาน ยี่สิบสอง ปีทำงานด้วยความเสียสละและมีความมุ่งมั่น ปัจจุบันเป็นหัวหน้างานฝ่ายอภิบาลและแพร่ธรรม ความภาคภูมิใจรางวัลครูผู้ทรงคุณค่าในโอกาสวันเยาวชนแห่งชาติ สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด คุณครูนิตยารัตน์คชเสนา เกิดวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบ จบครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกคณิตศาสตร์ วิชาโทวัดผลการศึกษา วิทยาลัยครูสวนสุนันทา ทำหน้าที่เป็นครูด้านการวัดผล ประเมินผล กรรมการบริหารโรงเรียน กรรมการครูเอกชน เขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรี เขต สาม อายุงาน ยี่สิบเอ็ด ปี ปัจจุบันเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ ความภาคภูมิใจ รางวัลครูมีผลงานพัฒนางานวิจัยในชั้นเรียนดีเด่น คุณครูสวนี เสถียรกุลพิทักษ์ เกิดวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเก้า จบปริญญาตรีการศึกษาบัณฑิต กสบ วิชาเอกชีววิทยา เริ่มทำงานปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึงปัจจุบัน รวมอายุการทำงาน ยี่สิบสอง ปี สอนวิชาชีววิทยาและวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ปัจจุบันเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ความภาคภูมิใจ รางวัลครูผู้ทรงคุณค่า ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักเรียน มาสเตอร์ชัยยศเข็มเงิน เกิดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด จบปริญญาตรีวิทยาลัยพละศึกษาสุโขทัย ทำหน้าที่เป็นครูผู้สอนวิชาพละศึกษามาตลอด ยี่สิบเอ็ด ปี ปัจจุบันเป็นหัวหน้าหมวดกลุ่มสาระสุขศึกษาพละศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ความภาคภูมิใจ รางวัลครูดีเด่นครุสภา และรางวัลครูผู้ทรงคุณค่าในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
โรงเรียนเซนต์ปอลคอนแวนต์ศรีราชา คุณครูณัฐยาพันธง เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า จบปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ ทำหน้าที่เป็นครูระดับประถมวัย ตลอดระยะเวลา สิบหก ปี ทำหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น เอาใจใส่นักเรียน ปัจจุบันเป็นครูผู้สอนระดับประถมวัยปีที่สอง ความภาคภูมิใจ รางวัลครูดีเด่นระดับเหรียญทอง มาสเตอร์สมัชชาสว่างไพร เกิดวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม จบประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สถาบันดนตรียามาฮ่า ตลอดระยะเวลา ห้า ปี ได้ทำการสอนดนตรีสากล เช่น อิเล็กโทน อะคูเลเล่ ปัจจุบันเป็นครูผู้สอนวิชาดนตรีสากล ความภาคภูมิใจ เป็นผู้ฝึกซ้อม และพานักเรียนร่วมกิจกรรมการแข่งขัน รายการ Thailand Got Talent คุณครูสิริพรเนื่องจำนง เกิดวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพั พันห้าร้อยสิบเก้า จบปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต วิทยาการคอมพิวเตอร์ สถาบันราชภัฏสวนสุนันทา เริ่มทำการสอนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึงปัจจุบัน โดยสอนวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ รวมการทำงาน สิบห้า ปี ปัจจุบันเป็นครูผู้สอนกลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยี ความภาคภูมิใจ รางวัลหนึ่งแสนครูดี และรางวัลเหรียญทอง สื่อการสอนหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ มาสเตอร์ชูชาติ คงศรีดา เกิดวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า จบปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต เอกการศึกษาผู้ใหญ่และการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยศิลปากร เข้าทำหน้าที่เป็นครูผู้สอนวิชาสังคมศึกษาเมื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปัจจุบันเป็นครูผู้สอนวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ความภาคภูมิใจ รางวัลครูดีเด่นระดับเหรียญทอง รางวัลครุจารีสี่เซนต์ปอนด์ มาสเตอร์สุริยันกะรัต เกิดวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จบประกาศนียบัตรวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร เริ่มเข้าเป็นครูผู้สอนวิชาวิทยาศาสตร์ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีบ้างที่ได้ทดลองสอนวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม รวมการทำงาน เจ็ด ปี ปัจจุบันเป็นครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ความภาคภูมิใจ รางวัลครุจารีสี่เซนต์ปอนด์ และรางวัลเหรียญทองสาขาวิชาเคมี มาสเตอร์สิงหาทิมเรือง เกิดเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จบปริญญาตรีอิเล็กทรอนิกส์ มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ เข้าทำงานเป็นครูสนับสนุนการเรียนการสอน จนถึงปัจจุบัน ดูแลรับผิดชอบอุปกรณ์ทางด้านเทคโนโลยีของโรงเรียนกว่า สิบเอ็ด ปี ความภาคภูมิใจ รางวัลครุจารีสี่เซนต์ปอนด์ และครูดีในดวงใจ
โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา มาสเตอร์เอกชัยอุดมเกต เกิดวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยเก้า จบปริญญาตรีศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เริ่มทำงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ทำหน้าที่เป็นครูผู้สอน วิชาพละศึกษาในระดับปฐมวัย จนถึงปัจจุบัน รวมการทำงาน สิบห้า ปี ความภาคภูมิใจ รางวัลครูดีในดวงใจ หนึ่งแสนครูดี และเป็นผู้ฝึกสอนนักกรีฑาระดับปฐมวัย จนได้รับรางวัลชนะเลิศ มิสสุธาทิพย์ไทยกลาง เกิดวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จบปริญญาโทศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยเชฟฟิลด์ฮาแลม ประเทศอังกฤษ เริ่มเข้าทำงานเป็นครูผู้สอนวิชาสังคมศึกษา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม รวม สิบห้า ปี ปัจจุบันเป็นครูผู้สอนวิชาสังคมศึกษา แผนก เอ็ม แอล พี ความภาคภูมิใจ รางวัลครูดีในดวงใจ และที่สุดคือการได้เป็นครูสั่งสอนศิษย์ให้มีความรู้ มิสกิ่งแก้วพงศิริ เกิดวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยเก้า จบปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต วิทยาลัยครูจันทร์เกษม เขาทำงานเป็นครูผู้สอนวิชาภาษาไทย ในระดับประถมศึกษาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ปัจจุบันเป็นครูผู้สอนวิชาภาษาไทย และครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าทับสาม รวมระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี ความภาคภูมิใจ รางวัลครูดีในดวงใจ โล่ครูผู้สอนดีเด่นระดับเหรียญทอง มิสทัศนาตรีกิจจา เกิดวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า จบปริญญาโท ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยเชฟฟิลด์ฮาแลม ประเทศอังกฤษ เข้าทำงานเป็นครูผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก รวมเวลากว่า สามสิบสอง ปี ปัจจุบันเป็นครูผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ แผนก เอ็ม แอล พี ความภาคภูมิใจ รางวัลครูดีในดวงใจ และได้รับทุนไปศึกษาภาษาอังกฤษที่ประเทศนิวซีแลนด์ ว่าที่ร้อยตรีหญิงนนทลีชื่นอารมณ์ เกิดวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง จบปริญญาตรีการศึกษาบัณฑิต วิชาเอกวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา เขาทำงานเป็นครูผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ หัวหน้าวิชาการระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายวิชาการ รวมเวลา ยี่สิบสี่ ปี ปัจจุบันเป็นผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายวิชาการ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และครูผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ ความภาคภูมิใจ รางวัลครูดีในดวงใจ รางวัลเหรียญทอง การประกวดสื่อการสอน มิสรัชนีกูลพวงผ่อง เกิดวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยเก้า จบปริญญาโท คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาการจัดการบริการทางสังคม มหาวิทยาลัยบูรพา ทำงานเป็นครูฝ่ายวิชาการ งานหลักสูตร งานการเรียนการสอน สอนพิมพ์ดีดภาษาไทย อังกฤษ และงานเผยแพร่คำสอน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า รวมเวลากว่า สามสิบเอ็ด ปี ปัจจุบันเป็นหัวหน้างานอภิบาลและอาสาพัฒนา ความภาคภูมิใจ รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม ระดับจังหวัด และรางวัลคุรุสภา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จังหวัดชลบุรี